สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ พี่น้องครับผมลุงธัชครับ ขออภัยครับ วันนี้ผมลุงธัชพบพี่น้องของเรา ในวันที่16กันยานะครับในงวดวันที่16กันยาครับ อ่ะ ขณะที่ผมทำต้นฉบับอยู่ก็ประมาณกี่ทุ่มแล้วเนี่ย4 ทุ่มพอดีพี่น้องครับ ผมทำต้นฉบับ4 ทุ่ม มากินกาแฟดึกกันพี่น้องครับ กินกาแฟเสร็จแล้วผมจะพาคำนวณสูตร10บน2ตัวชนหน่วยบน3ตัวพี่น้องครับ สูตรนี้ผมบังคับหลัก10อยู่แค่2ตัวหลักหน่วยอยู่แค่3ตัว ถ้าจับชนกันจะได้อยู่แค่6ตัว โอเคไหมครับถ้าสูตรเดินต่อเราจะได้แค่6ตัว มาก่อนอื่น กาแฟดึกกันครับ อเมริกาโน่ร้อนๆพี่น้องครับ มาทานด้วยกัน ผมไม่เกี่ยงเวลานะครับทานกาแฟพี่น้องครับได้ทุกเวลาเลยอ่ะ มา ฟังคำเตือนก่อนดีกว่าครับแล้วเรามารับชมพร้อมกันพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ผมขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางพี่น้องครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยพี่น้องครับ มาครับฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำ ก่อนที่จะทำและ รับฟังนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม Subscribe ไว้ได้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับใครที่กดให้มาพี่น้องครับผมพาเข้าเรื่องเข้าราวมาดูตัวสูตรเลย อันนี้จะเป็นหลัก10บนผมจะเขียนว่า10บนนะครับตัวนี้เป็น10บน อันนี้เป็นหน่วยบนนะ นี่ หลัก10มีอยู่2ตัวผมวางไว้2ตัวหลักหน่วยผมวางไว้3ตัวเท่ากับว่าแต่ละงวดเราจะได้แค่6ตัวเท่านั้น ถ้าพี่น้องมีเลขดับเอามาตัดเอาพี่น้องครับหรือใครอยากได้เยอะกว่านั้นเอาหลักร้อยมาใส่เอาครับเอาหลักร้อยมาใส่เอา อ่ะ ผมพาคำนวณเลยครับวิธีทำครับผมให้ใช้แสนบวกหมื่นนะ สูตรนี้ให้ใช้แสนบวกหมื่นบวกรหัส7กับ2 5บวก5เป็น10 10บวก7เป็น17ใส่7ลงไปครับ7มาบวก2ได้9ครับ สรุปสูตรนี้ได้7กับ9ซึ่งอยู่ในหลัก10นะ ส่วนสูตรที่จะมาเป็นหลักหน่วยผมให้ใช้ตัวไหนครับใช้หลักพันคือ9ตัวนี้ครับ บวก10ครั้งที่2 9บวก3เป็น12ครับ เราได้2 2มาบวกรหัส0ก็จะได้2 2บวก9ได้11 11บวก9ได้20สรุปครับเราจะได้อยู่6หางเท่านั้นคือ7 9หลัก10หลักหน่วย2 1 0จะได้ ผมจะตั้งทางนี้ให้ดูดีกว่าเนาะ อาจจะได้7กับ2ฝั่งนี้ได้2 1 0 2 1 0เราจะได้7 2 7 1 7 0 2 2 2 1 2 0และผลที่ออกครับเราคำนวณจาก1มิถุนาใช้16มิถุนาพี่น้องครับวันนั้นออก5 0 7 3 9 2 3 9 2ได้7กับ9ทำไมมาผมไม่เขียน2ผมละงงตัวเองยังเลย ได้7กับ9ได้7 2 7 1 7 0 9 2 9 1 9 0ออก92ตัวที่ถูกก็คือตัวนี้พี่น้องครับถูก9ตัวนี้ในหลัก10หลักหน่วยคือ2ตัวนี้ถูกครับงวดนี้ มาครับมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องคำนวณงวดวันที่16มิถุนายนใช้1กรกฎาคมนะ ไปเลยครับผมให้ใช้แสนบวกบวกหมื่น งวดนี้เป็น5บวก0จะได้5พี่น้องครับ5มาบวก7ก่อนนะห้ามใช้ก่อน5มาบวก7ได้12 2มาบวก2อีกรอบหนึ่งได้4ครับ สรุปงวดนี้หลัก10ของเราคือ2กับ4ครับ ส่วนหลักหน่วยครับผมไม่ใช้หลักพันพี่น้องครับคือ7บวกหลัก10ครั้งที่2เอา7มาใส่ตรงนี้7บวก1เป็น8 8บวกรหัส0ก็จะได้8นะ8บวก9เป็น17 17บวก9เป็น26เราได้8 7 6ก็จะตั้งในแนวนี้ตั้งแนว2แล้วก็4อยู่ในหลัก10ส่วนหลักหน่วยก็8 7 6 8 7 6จับ vs กันเลย เราจะได้2 8 2 7 2 6 4 8 4 7 4 6เลข6นะครับทำไมผมเขียนเลข6ไม่สวยยังเลย เป็นเลข6แล้ว เราจะได้อยู่6หางอีกครับงวดที่ผ่านมาก็6หางงวดนี้ก็6หาง มาครับ ตรวจผลออกเลยดีกว่าคำนวณ16มิถุนายนใช้1กรกฎาคม949 246พี่น้องครับออก46หลัก10คือ4หลักหน่วยคือ6 สรุปมาที่46อ่ะตรงนี้เลยครับ มาครับมาดูงวดต่อไปเลยดีกว่าพี่น้องครับผมพาคำนวณจาก1กรกฎาคมครับมาใช้16กรกฎาคมนะเบรกนิดนึงครับ โอ้ย <coughs> อร่อยจังเลยพี่น้องครับ <coughs> มาครับแสนบวกหมื่นครับจะเป็น9บวก4เป็น13นะ3บวกรหัส7เป็น10ได้0ครับ0ไปบวก2ได้2ครับ สรุปหลัก10ของเรางวดนี้ได้0กับ2พี่น้องครับได้0กับ2 มาดูหลักหน่วยกันครับผมให้ใช้หลักพันครับคือเลข9ตัวนี้มาบวกหลัก10ครั้งที่2ตรงนี้9บวก6เป็นเท่าไหร่ครับเป็น15พี่น้องครับใส่5ลงไป5ไปบวก9ได้14ครับ14บวก9เป็น23ครับได้5 4 3จับชนกันก็จะมาในรูป0กับ2หลัก10ในหลักหน่วยจะเป็นรูป5 4 3จับคู่ชุดได้แค่6หาง0 5 0 4 0 3 2 5 2 4 2 3และ งวดที่16กรกฎาคมออกอะไรพี่น้องครับ2 4 5 3 2 4หลัก10คือ2หลักหน่วยคือ4หลักหน่วยคือ4ออก2 4ถูก2 4ครับ6หาง มาครับมาดูงวดที่4ครับทีนี้ถูกมา3งวดติดและงวดที่4จะเป็นยังไงอ่ะจะมีหลุดกันบ้างไหม ไปเลยครับแสนบวกหมื่นครับงวดนี้2บวก4เป็น6 6ไปบวกรหัส7เป็น13ครับได้3 3ไปบวก2เป็น5ได้3กับ5นะ ในหลัก10งวดนี้ได้3กับ5พี่น้องครับ เรามาหาหลักหน่วยกันครับหลักหมื่นคือเลข5เอา5มาบวกหลัก10ครั้งที่2 5บวก7เป็น12 2บวกรหัส0ก็จะได้2 2บวก9ได้11 11บวก9ได้20ได้2 1 0ได้แบบนี้พี่น้องครับ เราคำนวณจาก ตั้งในรูปก่อนผมลืมขออภัยพี่น้องครับ จะมาในรูป3กับ5อยู่ในหลัก10หลักหน่วยคือ2 1 0จะมาในรูปแบบนี้3 2 3 1 3 0 5 2 5 1 5 0คำนวณ16กรกฎาคมใช้1สิงหาพี่น้องครับออก8 1 1 8 5 2หลัก10คือ5หลักหน่วยคือ2ผมใช้ปากกาผิด ออก52ถูก52พี่น้องครับ มาต่อไปเลยครับพี่น้องครับมาดูงวดต่อไปครับผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่1สิงหามาใช้16สิงหานะมาดูครับ4งวดผ่านไป ถูกมาดูงวดที่5จะสะดุดไหม ไปเลยครับแสนบวกหมื่นงวดนี้8 8บวก1เป็น9ครับ9บวก7เป็น16 6ไปบวก2เป็น8หลัก10ได้6กับ8พี่น้องครับ หลัก10ของเราคือ6กับ8ส่วนหลักหน่วยหลักพันงวดนี้เป็น1นะเอา1มาบวกหลัก10ครั้งที่2 1บวก4ได้5 5บวก9ได้14 14บวก9ได้23นี่ได้แบบนี้พี่น้องครับ หลัก10ได้6กับ8ก็จะมาในรูปตั้ง6ไว้ตั้ง8ไว้ แล้วก็ vs ด้วย5 4 3เราก็จะได้6 5 6 4 6 3 8 5 8 4 8 3อันนี้จะบังคับหลัก10อย่างเดียวอันนี้บังคับหลักหน่วยอย่างเดียวคำนวณจาก1สิงหาพี่น้องครับมาดูครับงวดที่5จะเดินต่อไหม16สิงหา9 9 4 8 6 5พี่น้องครับ งวดนี้ออก65ครับ นี่65มาตรงกันเลย อยู่ตรงข้ามกันเลยครับนี่65มาถูกอีก1งวดครับ เป็นงวดที่5มาดูงวดที่6พี่น้องครับงวดที่6จะทำสถิติถูกตลอดได้ไหม9บวก9เลยครับแสนบวกหมื่น9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25นะ5บวก2ได้7สรุปหลัก10ของเราคือ5กับ7พี่น้องครับ หลัก10คือ5กับ7ส่วนหลักหน่วย หลักพันคือเลข4เอา4มาบวกกับหลัก10ครั้งที่2 4บวก4เป็น8ครับ8บวก9ครับเป็น17ครับ17บวก9เป็น26เราจะได้อยู่3ตัวเหมือนอย่างเช่นเคยสำหรับหลักหน่วย ก็จะมาในรูป5กับ7หลักหน่วยก็จะเป็น vs 8 7 6 จะมาในรูปนี้พี่น้องครับจะมาในรูปนี้ อ่ะ แล้วทีนี้ มันออกเลยครับคำนวณจาก1สิงหาใช้1กันยา1กันยาที่เพิ่งออกผ่านพ้นไป ผมที่ทำต้นฉบับอยู่ก็วันที่4นะพี่น้องครับสำหรับสูตรนี้ครับ รางวัลที่1ออก5 0 6 3 5 6ออก5 6ครับหลัก10คือ5ตัวนี้ หลักหน่วยคือ6ตัวนี้ นี่ ได้แบบนี้ครับ ออก56ของเรามี56ถูกอีก1งวด เป็นงวดที่6ที่ถูกติดต่อกันใน6หางนี้ ส่วนงวดปัจจุบันพี่น้องครับ ผมจะพาพี่น้องคำนวณ1กันยาไปใช้16กันยามาผมคำนวณเลยครับ พี่น้องลองทายดิจะถูกใจพี่น้องไหม มีขั้นรายการนิดนึงพี่น้องครับ ผมไปเลยนะ ไปแล้วไม่รอแล้ว5บวก0ได้5 5บวก7เป็น12พี่น้องครับตัวแรกในหลัก10คือ2เอา2มาบวกรหัส2ได้4ครับพี่น้องครับ หลัก10ได้2กับ4 2กับ4มีในใจไหมพี่น้องครับ นี่คือตัวที่เราจะนำไปใช้จริงนะ2กับ4เนี่ย มาดูหลักหน่วยเลยครับทีนี้พี่น้องครับจะชนอะไรจะถูกใจพี่น้องไหม หลักพันเป็น6เอา6มาบวกกับหลัก10ครั้งที่2แบบนี้6บวก1เป็น7เป็นยังไงครับมีไหม7บวก9เป็น16 16บวก9เป็น25เป็นยังไงบ้างพี่น้องครับถูกใจบ้างไหมถูกใจบ้างไหม จะมาในรูป2 4หลักหน่วยก็จะเป็น7 6 5อ่ะ6หางพี่น้องครับผมเขียนเลยนะเขียนเลยนะ ลืมถามความเห็นพี่น้องเป็นยังไงมีในใจบ้างไหม ที่กะเก่งไว้ที่กะไว้เก่งไว้มันมีตัวนี้หรือเปล่า ใครคิดว่ามันจะมาใครคิดว่ามันไม่มาคอมเมนต์มาครับ หรือพี่น้องจะหาหลักร้อยมาใส่ อ่ะผมเขียนก่อนครับอันดับที่1ได้2 7นี่นะผมเขียนตรงนี้6หาง1 2 3 4 5 6กระดาษผมสุดพอดีผมจะเขียนได้แถวเดียวครับตัวแรกที่จะได้คือ2 7 2 6 2 5 4 7 4 6 4 5พี่น้องครับ ตัวสุดท้ายคือ4 5 6หางครับ ใน6หางนี้ ใครมีหลักร้อยหรือเปล่าถ้าไม่มีไปดูของลุงทัศน์นะ ลุงทัศน์ทำไว้แล้วนะได้ร้อยบนตัวเดียวครับ เอาตัดกันแล้วได้หลักร้อยบนตัวเดียว ให้พี่น้องเอาหลักร้อยในนั้นมาชน ให้เข้าไปหาดูนะครับ ผมทำหลักร้อย บนชน2สูตรได้เลขตัวเดียว แล้วให้พี่น้องเอาหลักร้อยมาชนในนี้ ผมดูอีกนิดนึง มาพาพี่น้องย้อนมาดูตรงนี้ ให้สังเกตหลักสิบพี่น้องครับมันมีแค่2ตัวมันจะมาลำดับนี้ตัวที่1ลำดับที่1ที่2แบบนี้นะผมจะเรียกแบบนี้นะ ลำดับที่2ตัวที่2ที่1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 ที่2ตัวที่2ติดต่อกันกี่ตัว4ตัวพี่น้องครับ แล้วก็เริ่มมาเปลี่ยนเป็นตัวที่1 1ครั้ง ตัวที่2 1ครั้ง และงวดนี้จะเป็นตัวที่3ไหมเอ้ยจะเป็นตัวที่1ในงวดที่3ไหม ก็จะเป็น2ตัวนี้แหละครับถ้ามันมานะ ถ้าเอาเลขเด่นมาตัดเดี๋ยวผมคำนวณเลขเด่นในนี้ดูดิพี่น้องครับ บวก6เลข9เดี๋ยวผมกำลังจะหาเลขเด่นไปเอามาตัดในนี้พี่น้องครับคำนวณสดๆแบบนี้เนี่ย อ่ะ ผมจะใช้ตัวนี้นะพี่น้องนะ นี่นะ ผมใช้หลักหมื่น ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นและบวกด้วยหลักสิบล่าง10บวก2เป็น12ได้2 3 4บวก0 1 1นะ10บวก2เป็น12บวก1ได้3บวก1ได้4ยืนไว้3ตัว2 3 4มา3กับ2ถูก3กับ2และงวดนี้5บวก0ได้5มาบวก10ล่างก็ได้5 5 6 7มาไหนครับมา6ครับ ใครไม่เข้าใจคอมเมนต์มาถามได้9บวก4เป็น13บวก9เป็น22ได้2 3 4โอ้โหมา3ตัวครับ มา3ตัวเลยพี่น้องงวดนี้3 2 4มาครบเลย งวดนี้2บวก4เป็น6 6บวก2เป็น8ได้8 9 0มา8หลักร้อย มา8หลักร้อย งวดนี้8บวก1เป็น9บวก5เป็น14 4 5 6โอ้โหมา5กับ6พี่น้องครับ และงวดนี้9บวก9เป็น18 18บวก6เป็น24ได้4 5 6มา5กับ6อีก มา5กับ6อีก งวดนี้5บวก3เป็น8 8 9 0ถ้า890มาทีนี้พี่น้องครับมันไม่มีในนี้ ดูนะถ้า890มา8 9 0มันก็จะเป็นหลักร้อยนะ เอาหลักร้อยคือ890นี่มาใส่ข้างหน้าทุกตัวครับเท่ากับว่าในนี้มี6ตัว3 6 18เราจะได้อยู่18หางเต็ม ถ้ามันเดินต่อนะ มิฉะนั้นพี่น้องก็ไปหาร้อยบนตัวเดียวที่ลุงทัศน์ทำไว้นะครับคลิป ร้อยบนตัด2สูตรมันได้หลักร้อยตัวเดียวแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นตัวไหนพี่น้องก็ลองเอามาใส่เอาหรือเอามาเทียบกับสูตรนี้ มันตรงกับสูตรนี้ไหม เข้าไปหาดูครับ โอเคพี่น้องครับสำหรับ วันนี้ผมลุงทัศน์สูตรเลขพารวยพบพี่น้อง ในงวด16กันยายนนำเสนอ10บนชนหน่วยบนได้6หางถูกมา1 2 3 4 5 6งวดติดงวดที่7จะเป็นยังไงจะออกหมู่หรือออกจ่า ออกหมู่หรือจ่าวันที่16รู้กันครับตัวเด็ดผมให้4 6กับ4 5นี้แหละ4 6 4 5 2 6 2 5แต่เทน้ำหนักมาที่4 4 6กับ4 5นะ ถ้าผมให้ผมจะให้เป็นตัวนี้46 45ถ้ามันมามันจะมาไหม อันนี้เป็นแค่คาดการณ์นะครับพี่น้องครับเป็นแค่คาดการณ์ของผมคนเดียวเพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องจะนำไปใช้ก็ให้คิดให้รอบคอบคิดดีๆพี่น้องครับคิดดีๆครับ สถิติการคำนวณมาจาก ใช้หลักสถิติ ผมขอบอกอีกนิดนึงพี่น้องครับต่อไปนี้ผมจะทำเน้นเลขปักหลักแบบนี้หลายๆสูตรหน่อยนึงนะ ผมจะใช้ระบบประมวลผลคือ <coughs> กรณีหลักสิบแบบนี้ถ้ามี5สูตรนะครับ ผมเอาหลักสิบใน5สูตรนี้ชนกันหมด แล้วถ้ามันได้3ตัวถึง4ตัวในมันชนกันนะผมจะใช้ตัวเยอะที่สุดมาเป็นหลักสิบในงวดต่อไปที่เราจะนำไปใช้ หลักหน่วยก็เหมือนกันครับ จะเลขล่างก็เหมือนกันผมจะเน้นที่เลขปักหลักดีกว่าเพราะถ้ามันถูกมันถูกเลย ไม่ต้องได้กลับตัวเนาะเข้าใจตรงกันครับ เดี๋ยวจะว่าลุงทัศน์ทำไมเลขหลักสิบทำไมมันชนกันแต่ละงวดมันตัวเลขไม่เหมือนกันมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่บางสูตรมันจะเหมือนกันตัวไหนเหมือนกันผมจะใช้ตัวนั้นเป็น ตัวจริงที่จะไปเป็นชุดสรุปขอให้เข้าใจตรงนี้ครับมาพี่น้องครับสำหรับวันนี้10บน2ตัวชนหน่วยบน3ตัวได้ออกมา6หางงวดนี้6หาง เน้นที่สุดคือ2 4 6กับ4 5ผมวาง2หางนี้ ถ้าใครชอบให้นำไปใช้ส่วนหลักร้อยวิธีทำใครไม่เข้าใจเลขวิ่ง3ตัวมา1ตัวใครไม่เข้าใจคอมเมนต์มาถามได้ครับโอเคครับท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะจากกันแคปไว้ก่อนครับเผื่อใครอยากแคป3 2 1แคปโอเคครับ โชคดีทุกคนครับคลิปนี้วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ